สวัสดีครับ คลิปนี้มาแบ่งปันนะครับ วิธีการตรวจเช็คมือถือนะครับ อาการเปิดไม่ติด นะครับ ไม่มีเสียง ไม่มีแสง ไม่มีภาพมาดูครับว่าเป็นอะไรนะครับก่อนที่เราจะทำการซ่อม นะครับ หรือเรารับซากมานะครับ ตัวนี้ไม่มีน็อตที่ก้นนะครับผมนะฮะเนี่ย อันดับแรกเลยนะครับ ให้ทุกท่านนะครับทำการเสียบสายชาร์จดูนะครับ ว่ามีแสงจริงไหม นะครับ ไม่มีแสงนะครับ ไม่มีแสง แล้วก็ต่อมาครับผมว่าตัวเช็คแบตผมมันเสียนะฮะผมก็จะเปิด แกะออกนะครับเนี่ยใช้ปิ๊กแบบนี้นะครับ งัดขึ้นนิดนึงนะครับ นี่เป็น iPhone 6 นะครับ iPhone 6 ยกขึ้นนะครับ แผลอยู่ด้านบนทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วทำการนะครับ แกะน็อตออกให้หมดเลยนะครับ เหมือนเครื่องที่น่าจะ มีการซ่อมหรือดัดแปลงมา DIY มานะครับ กลับมาเลยนะครับดึงน็อตออกทั้งหมดนะครับ แกะน็อตเสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวเอาแบตเตอรี่ออกมาดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเพิ่งรีบแกะจอก็ได้นะครับ โอ้แบตท่าทางจะแน่นเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ นะครับก็เอาจอออกก่อนนะครับ ใช้เล็บได้นะครับผมใช้เล็บแกะได้นะครับตรงซ็อกเก็ตจอ ค่อยๆแกะออกมา นี่ประมาณแบบนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับของเขาแน่นมากนะครับผมก็จะใช้น้ำมันรอนสันนะครับหยดเข้าไปที่ข้างๆนี้นะครับไม่ต้องใช้เครื่องเป่าลมร้อนก็ได้นะครับ หยดเข้าไป นะครับแล้วก็ใช้ตัวนี้แกะขึ้นมานะครับ นี่ง่ายๆนะครับแบตเตอรี่ ตัวนี้ โอเค ต่อไปเราจะมาเช็คดูว่าแบตเตอรี่มีไฟหรือไม่มีนะครับผมก็จะมีตัวเช็คแบตรุ่นเก่าๆอยู่ตัวหนึ่งนะครับตัวยังใช้งานได้เรามาเช็ค ดูว่าเขามีไฟไหม คลิกนี่ ไฟไม่ขึ้นนะครับนี่ไฟไม่ขึ้นนะครับใครมีตัวใหญ่ที่เป็นแผงๆนะครับก็ได้เหมือนกันนะครับเป็นตัวกระตุ้นแบต เสียบเข้าไปเลยปั๊บอย่างนี้ไม่มีไฟนี่คือจบเลยรู้แล้วครับว่าแบตเสียแน่นอนโอเค ต่อมานะครับผมจะใช้แบตเก่าอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ตัวนี้ ผมจะใช้แบตตัวนี้นะครับมา ทำการทดสอบนะครับเราเช็คได้แล้วนะครับเมื่อกี้คือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ไม่มีไฟนะครับ วิธีเช็คอีกอันหนึ่งนะครับในกรณีที่ไม่มีเครื่องกระตุ้นนะครับมีมิเตอร์นะครับเป็นมิเตอร์ดิจิตอลนะครับ ก็ นะครับตั้งค่ามาที่นี่เลยนะครับ20 โวลต์ DC DCV เห็นไหมฮะฝั่งนี้เป็นกระแสตรงนะครับ แดงบวกนะครับแดงบวกดำลบ นะครับ แบตเตอรี่เขาก็จะมีขั้วของเขาอยู่นะครับผมก็มองไม่ค่อยเห็นนะครับผมจะจิ้มไปเผื่อไปก่อนเพราะว่าไม่ได้ใส่แว่นนะครับ ท่านดูตรงมิเตอร์นะครับ แบตเตอรี่เขาจะมีไฟขนาดไหนนะครับ นะฮะมีนิดเดียวเห็นไหมฮะ นะครับ เวลาจี้นะครับก็จะจี้ประมาณนี้ฮะ บนแล้วก็ล่างสลับไขว้กันนะครับตัวล่างกับตัวบน นะครับแบบนี้นะครับ ดูนะครับ ให้ทุกท่านได้เห็นภาพพร้อมๆกันนะครับ เห็นไหมฮะ นี่ประมาณนี้ หาขั้วของมันโอเคมันจะมีขั้วบวกขั้วลบนี่ฮะ 0.8 นี่คือไฟแทบจะไม่มีแล้วนะครับผมน้อยมากตัวนี้ นี่เป็นการเช็คเบื้องต้น นะครับ ต่อไปครับผมก็เรารู้แล้วแบตเสีย เราจะทำการ ตอนนี้เราใส่แบตสำรองเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็เอาจอเดิมมาใส่ก่อน นะครับจอที่มากับเครื่องที่เรารับมานะครับ ก็สำหรับมือใหม่นะครับผมก็ใหม่เหมือนกันนะครับยังใหม่ในวงการ iPhone นะครับ <coughs> หลายท่านก็ใหม่ด้วยนะครับ สองอันนะครับแล้วมาลองกดเปิดดูนะครับ แต่รู้สึกว่าตัว แพรสวิตช์กดมันเริ่มจะแข็งๆอยู่นะครับ มีแสงแล้วนะครับผมเห็นไหมครับท่านเห็นไหมครับนี่ เห็นมีลายไหมครับนี่ รู้แล้วนะครับตอนนี้ว่าไฟเข้าแล้วนะครับนี่ง่ายๆนะครับ เห็นไหมครับนี่มีแสงแล้วนะครับตอนนี้ มองงี้ก็ได้นะครับมีแสงเส้นขึ้นมาแล้วนะครับ ได้ยินเสียงตึงแล้วแบบนี้คือชัวร์เครื่องเปิดติดต่อไปครับทำการทดสอบจอครับผม นะครับ มือใหม่ทำตามได้แบบนี้เลยครับง่ายๆครับใช้มิเตอร์ตัวเดียวก็ได้ครับไม่ยาก นะครับถ้าเราเช็คแบตที่ขั้วแบตแล้ว นะครับมันไม่มีไฟเราก็หาแบตมาใส่นะครับแบตที่มีไฟมาใส่ก่อนเช็คไปทีละอย่างนะครับ อันนี้จอที่มีภาพนะครับเป็นจอสำรอง จอแตกเหมือนกันนะครับแต่เก็บไว้เอาไว้ทดสอบนะครับ แล้วก็ทำการ ลงซ็อกเก็ตให้เรียบร้อย ครับมาดูซิว่า ตัวนี้เป็นซากที่ครับรับซื้อมา จะมาดูซิว่าเราจะโชคดีไหมได้รหัสจอไหมติดรหัสจอหรือเปล่า ครับดึงขั้วแบตออกก่อนนะครับ ก็กดเปิดใหม่นะครับ รอบหนึ่งนะครับผม จะมีภาพไหมเอ่ย ไม่ใช่จอตัวนี้จะเสียด้วยหรือไง นะครับ เดี๋ยวผมจะลองหาจออื่นมาลองเทียบดูนะครับสักครู่นะครับผม โอเคครับตอนนี้ผมได้จอมาละ เมื่อกี้วิ่งไปหาจอมานะครับ จอนะครับ เรารู้แล้วครับว่าเราทดสอบไปแล้วมีจอมีแสงแล้วนะครับสำหรับตัวดีๆจอแตกจอแสงนะครับตอนนี้ก็หาตัวดีๆมาอีกตัวหนึ่ง ดูซิว่า ภาพจะมาไหม สามารถ ใช้งานได้หรือไม่นะครับ มาลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวนะครับ เสียว่าลายๆแบบนี้คือซ็อกเก็ตน่าจะยังไม่แน่นลองดูก่อน อาการนี้ถ้าซ็อกเก็ตแน่นแล้วยังเป็นลายแบบนี้ก็แสดงว่า ขาซ็อกเก็ตน่าจะเสียหรือไม่ก็บอร์ดมีปัญหานะครับ นะครับเห็นไหมมองดูใกล้ๆนะครับ นะครับ ดูปกติเหมือนกับว่าจะมีขาแบบไม่เท่ากันอยู่นะครับ เห็นไหมฮะโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะทำความสะอาด แป๊บหนึ่งโดยใช้รอนสันกับแปรงสีฟัน พ่นไปนะครับ แห้งเร็วนะครับรอนสันนี้แห้งเร็วมาก โอเค ต่อไปใส่ซ็อกเก็ตให้ตรงนะครับ ถ้าไม่ตรงนี่คือภาพไม่มานะครับภาพจะเป็นเส้นแน่นอน ต้องใส่ให้ตรงที่สุด เพราะถ้าเราใส่ตรงปุ๊บมันจะลงล็อกมันจะดังกรึบเลย ต่อไปมาลุ้นแล้วครับตอนนี้ ภาพมาไหมเอ่ย ภาพจะมาไหมครับอ้าวภาพยังไม่มาครับนี่เป็นเส้นๆอยู่ แบบนี้มีโอกาสนะครับ เป็นที่บอร์ดแน่นอน นะครับเพราะว่าลักษณะการเปิดเข้ามาเห็นไหมฮะนี่ เอาแน่เอานอนไม่ได้แบบนี้ นะครับผม โอเคก็คลิปนี้ทำให้เรารู้ว่าซากที่เราได้มาเนี่ยคือเราเช็คแบบนี้เบื้องต้นนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม